สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับนะครับ เราคนรักพระสมเด็จด้วยกันนะครับเราเป็นชมรมเดียวกันเราอยู่ในเนื้อที่เดียวกันนะครับ ต่อไปสมเด็จสองสี่เก้าห้าผมไม่รู้หรอกพี่ว่าจะแพงหรือจะถูกนะครับ ผมรู้อยู่อย่างเดียวนะครับ แปดห้าเก้าห้าแขวนแล้วชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าพระบางอย่างเราอย่าไปเชื่อถือที่ราคาให้มันเหนื่อยพี่นะครับให้เรามองที่พุทธคุณเยอะๆนะครับเพราะเราทุกคนนะนะครับถูกปลูกฝังมาที่มาชอบพระเครื่องเนี่ยนะครับโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างนั้นนะครับ ใครที่รักสมเด็จชอบพระสมเด็จนะครับให้พี่อ่าเริ่มต้นจากสองสี่เก้าห้าวัดระฆังก่อนนะครับแล้วพี่จะมี connection ขึ้นไปนะครับในปีในพระในปีสองนะครับนี่สองสี่แปดห้าขึ้นไปนะครับอพอขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งก็เป็นพระปู่ภูวันอินนะครับปู่คำมามารินนะปู่อ้นบางจากนะครับเราค่อยไปถึงสมเด็จโต นะครับมันจะเป็นการประสานเรื่องราวนะครับแล้วก็การดูเนื้อนะครับอันนี้สำคัญ เพราะว่าพี่ๆบางคนนะยังไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้คำว่าแต่งเก่านะครับไอ้คำว่าจุ่มแล็กจุ่มสี่มันเป็นยังไง นะครับ เอาง่ายๆ พี่ก็ไปหาปูนปลาสเตอร์ไปจุ่มสี่จุ่มแล็กดูนะครับว่ามันเกิดขึ้นแล้วธรรมชาติของมันนะเมื่อผ่านกาลเวลาไปแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับอ่า แค่นั้นละพี่ก็ใช้ได้แล้วอันนี้มันคือปูนปลาสเตอร์ เราจะโดนพระเก๊ได้ ก็ต่อเมื่อเราฟังเรื่องราวอะไรมากมายไปหมดเลยพี่พิมพ์ A B C D E F G อ่ะคุณไม่ต้องไปแยกหรอกนะครับเหนื่อยนะผมบอกเลยนะนะครับ บางทีเข้า A B C F G ไม่ได้นะครับก็ต้องไป H อีกโอ้โหปวดหัวตายเลยอย่างนี้นะครับปวดหัวตายเลย นะนะครับโอ้ยนี่นิยมพิมพ์ A นะครับอ่าลงมือนี่ต้องหลักแสนหลักล้านแล้วนะนะครับต้องเป็นสิบล้านยี่สิบล้านนะ ต้องถามว่าเนื้อแท้ก็หรือเปล่าเนื้อพระสมเด็จแท้ไม่แท้นะครับให้เราวิเคราะห์นะครับที่ความเก่า เป็นหลักนะครับ ทับหลังนารายณ์นะนักวิชาการก็บอกว่ามีการยิงอ่าหินยิงดินใช่ไหมว่ากี่พันปีกี่ร้อยปีใช่ไหมครับอ่าแต่ความจริงแล้วอะนะครับความจริงๆแล้วอะนะครับเข้าใช้การเทียบนะครับระหว่างหินอิฐปราสาทในแต่ละที่ที่มีข้อมูลศิลาจารึกอย่างชัดเจนเพราะพี่ไปยิงนะครับหินยิงทรายเนี่ยนะไปยิงไปอ่ะสมมติมีมีมี ทรายมีอิฐนะครับเนี่ย ผมถามหน่อยพวกหินดินทรายเนี่ยมีมาก่อนเราเกิดอีกนะครับมีมาก่อนที่จะมีมนุษย์อีก มีมาก่อนที่จะมีไดโนเสาร์อีกนะครับ กี่ล้านปีอะพี่ แล้วเราจะไปอิงนะครับได้ยังไงอะใช่ไหมนะครับยกเว้นสิ่งที่มันอยู่ในยุคเดียวกันแล้วมันมีข้อมูลชัดเจนพิสูจน์ได้ นะนะครับ เราไปเจอพระล้างรักแบบนี้ นะครับ องค์นี้แท้หรือเก๊ครับพี่
เก้าห้าเป็นตัวเลือกแรกที่ดีสำหรับคนเล่นพระใหม่ๆ
ใช่ ถูกต้องครับพี่ องค์นี้เก๊หรือแท้ครับพี่ ดูนะ ดูนะครับ ตุยเลยแบบนี้ตุยเลย เก๊หรือแท้ครับพี่
เก๊ แท้เก๊ครับเก๊ เก๊ อ่าตอบได้เลยนะคะพี่จ๋า
ตอบได้เลยนะครับ ตอบได้เลย
เก๊ครับ
เดี๋ยวหนูหาลังผ่าลังรักก่อน เก๋หรือแท้ครับพี่
สู้ๆนะคะพี่ใหม่เก๊หรือแท้คะพี่จ๋า
ดูไปเรื่อยๆ
กึ่ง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 ไม่มีนะพี่นะเก๊แท้ต้องแยกให้ได้นะพี่กึ่งกึ่งไม่มีค่ะ
สมาธิดีมากๆพี่ๆนะครับ องค์กลางคือพระเก๊ นะครับ ให้สังเกตนะนะครับ เนี่ย
อ่าเก๊ครับน้ำมันไม่สวย
พระล้างลักเนี่ยนะครับ ถ้าพระที่เก่าแล้วล้างลักออกจริงๆนะครับให้พี่สังเกตว่า สีเนี่ยนะครับเขาไม่ได้หลุดแบบอย่างนี้ อย่างเงี้ยมันคือแค่นี่นิดหนึ่งก็หลุดแล้วนะครับเห็นไหมครับเนี่ยแค่นิดหนึ่งก็หลุดแล้วสีนะครับของลักเนี่ยนะครับเวลาล้างออกมาแล้วเนี่ย เขาจะมีลักษณะที่นะครับสีของเนื้อพระนะครับจะออกอมอมม่วงม่วง มันเป็นความธรรมชาตินะครับที่เนื้อพระเนี่ยมันไปติด นะครับในตอนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับอ่าเนื้อพระมันยังยังคือยังไม่แห้งมากนะครับอ่าเหมือนเพิ่งสร้างใหม่ๆอ่ะ นะครับเข้าใจไหมพี่พระที่สร้างใหม่ๆเนี่ยเนื้อเขายังนะครับ แห้งไม่มากนะครับแล้วนะครับถ้ามันเป็นพระที่มาเป็นร้อยปีแล้วมาจุ่มรักอ่ะถ้าจะลอกอ่ะมันจะลอกแบบนี้ คือมันจะหลุดไปเลยนะครับมันจะไม่มีการอมไว้อย่างนี้ นี่คือลักษณะการอ่าพระที่ล้างรักโดยธรรมชาตินะครับอ่าดูนะ สีเนื้อเขาจะอม ขอบคุณมากครับพี่พนม แบบนี้ เนี่ยพระที่ล้างรักนะครับโดยธรรมชาติ
ใช่ครับมีประโยชน์มาก
อ่าเขาจะฝังนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเนี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นการทำปูนขึ้นมาก่อน แล้วการจะแปะทองได้ต้องทาอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องเรื่องอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่พี่เรื่องเรื่องอ่ะเนี่ย นะครับเพื่อจะทำการแปะทองนะครับนี่ อย่างเงี้ยคือลักษณะที่มันไม่ธรรมชาตินะครับออกมามันก็ยังเป็นสีปูนปลาสเตอร์อยู่ที่ผสม
ๆแลกเกอร์
อ่านี่
ใช่พระรางรักจะเป็นสีม่วงอมแดง
ใช่ครับมันเป็นธรรมชาติของเขาแล้วดูเนื้อที่กระเทาะ เป็นเนื้อเดียวเลยเห็นไหมพี่ เนี่ยอย่างเงี้ยคือพระแท้เข้าใจง่ายนะครับมันมีความเก่าของตัวเขาเองนะครับนี่ อ่าเขาจะมีความเก่าของตัวเขาเองนะครับ อืม แต่ถ้า เก๋เนี่ยนะครับ มันจะดูดิบดิบมันจะเป็นงานดิบดิบ คำว่าดิบดิบในที่นี้คือแข็งแข็งกระด้างกระด้างอะพี่ อ่า เขาดูไม่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ
ของเก๊เขาไม่ลงทุนเยอะ
อ่า ใช่ ลงทุนเยอะก็ได้กำไรน้อยเด้ นะครับ บางคนโดนไปโดนลอกโดนอำถึงบ้านก็มีนะพระเก๊น่ะนะครับแต่ก็ พี่ก็ต้องระวังด้วยตัวเองนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระเก๊เนี่ยมันดูใส มันไม่เหมือนพระแท้นะครับนี่พระแท้เขาล้างลักออกมาเนี่ยพี่ดูเนื้อดิ โอเคไหม อ่า เนื้อไม่มีใส่เลยนะครับเนื้อดูเป็นธรรมชาติมากๆนะครับดูแน่นดูหน้าหลงไหลนะครับดูหน้าแบบ น่าซื้อนะครับยิ่งดูยิ่งดูง่ายนะครับนี่ นี่ล้างลักไม่หมดนะเนี่ยนะครับตามขอบยังติดอยู่ นี่ อืม ดูเนื้อดิครับนี่เนื้อในเขาก็ยังคงความธรรมชาติของเขาอยู่ อ่าเนี่ยคือพระแท้เข้าใจง่ายนะครับ โอเคนะอันนี้เก็ตไหม อ่าเริ่มเก็ตแล้วไหมไปกันต่อ นะครับ มีเก้าห้านี่มีประโยชน์มากๆเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเพราะว่าพี่จะได้ดูเนื้อพระเป็น อ่ะลักษณะพระแบบนี้เป็นไงครับ เก๊หรือแท้ครับพี่ โห เม็ดดำเม็ดแดงเพียบเลยอ่ะนะครับนี่โอ้โหยิ่งส่องยิ่งมันนะ นี่มีรอยปูไต่ไหมเนี่ยอ๋ออันนี้ยังไม่มีรอยปูไต่ปูไม่ได้ขึ้นมาองค์นี้นะ เก๊หรือแท้ครับ ถ้าใครบอกองค์นี้แท้นะพี่นะ พี่จะเดินหน้าไปต่อยากมาก
องค์ขวาแท้
องค์ขวานี่แท้นะครับเห็นไหม ลักษณะเนื้องาน อย่างนี้แบบเก๋อัตโนมัติเก๋ออโต้เก๋แบบไม่ต้องส่งมานะครับอ่ะดูเนื้อแท้ครับในลักษณะที่ใกล้ๆเคียงกันน้องจะหยิบพระเนื้อที่ใกล้ๆเคียงกันมาให้พี่ดูนะครับ
เก๊
เพราะว่าพี่จะได้เออเข้าใจไว้ อาจจะแคปภาพไว้ได้นะครับนี่อ่ะ เราจะลากให้ยาวๆนะครับนี่ แคปภาพไว้ก็ได้นะครับดี เอาไว้ดูธรรมชาติ นี่ครับความแน่นความหนึบของเนื้อ นะครับอันนี้เป็นผาที่จุ่มสี จุ่มสีมาหลอกตาเรา องค์นี้แท้หรือเก๊ครับพี่ ไม่ อ่าดูง่ายไหม
แท้อ่าแท
อ่านี่เดี๋ยวพี่จะเก็ตกันไปเองนะครับ
้ แท้ดูง่ายแบบนี้
เห็นไหมนะครับ
ขวาเนื้อเดียวกับเก้าห้าตาแผ่นดินผมเลยครับน้องแบ๊
ใช่
แท้สบายลูกตาครับ แท้แท้แท้
ดูเนื้อดิดูความเนิบของเนื้อ เห็นไหมครับเป็นเนื้อเดียวเลยพระนี่ อ่า
แน่นจัดตึบมาก
ปูนมีความเก่านะครับนี่ปูนมีความเก่าละ นี่คือเก้าห้าวัดระฆังนะครับ เนี่ยน้ำมันที่คายตัวออกมาเป็นธรรมชาติ แบบนี้ เนี่ยคือน้ำมันที่คายตัวออกมา เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะเนี่ย เห็นไหมคายออกมาเป็นธรรมชาติเลย นะครับนี่อ่าเป็นธรรมชาตินะครับ น้ำมันเขาไม่ได้เลือกที่ ที่จะออกมานะครับตรงเนี้ยนะครับ ต้องบอกว่าองค์เนี้ย ทำเก๊มาเนี่ยนะครับนี่พี่ดูเนื้อนะ นะครับ เห็นไหมครับ มันเหมือนการเคลือบ ให้พี่สังเกตนะพวกพระเก๊อะถ้าพี่ส่องข้างแล้วเป็นอย่างนี้นะจะไม่ค่อยรอดนะครับ จะไม่ค่อยรอดสวัสดีพี่จอนไทเกอร์ครับมันเหมือนการเคลือบ อย่างนี้ ให้พี่มองภาพนะครับระหว่างประตูไม้นะครับที่มันเป็นสีธรรมชาติกับประตูไม้ที่มันทาสี ประมาณนั้นนะครับให้วิเคราะห์ง่ายๆก่อน อ่า
ร้อยแผ่นดินมีเนื้อขาวไหมครับพี่จิรโรจน์
มีครับมีทุกเนื้อครับพี่แต่ขึ้นอยู่ที่ว่า น้ำมันนะครับบางองค์ อาจจะไม่เท่ากันหรือว่าอาจจะสร้างคนละยุคตาแผ่นดินมีหลายยุคพี่ ตาแผ่นดินมีหลายยุค เดี๋ยวน้องหยิบมาก่อน
ขอบคุณมากครับอาจารย์แบงค์สนุกและได้ความรู้ดีมากๆทุกวัน
อ่ะทีนี้น้องจะน้องจะลองส่องคอไปพี่ดู
วิจัยเสร็จแบ่งสมเด็จด้วยครับ
องค์นี้แท้ไหมครับ โห องค์นี้แท้ไหมครับพี่
องค์นี้แท้ไหมคะพี่พี่จ๋าแท้หรือเก๊เก๊หรือแท้
ส่องคอพอนะ
เก๋เก๋จ้าแท้
ดูดีๆ
เก๋ทอด
อ่าดูดีๆ
เก๋ เก๋เหมือนองค์เมื่อกี้
อ่า
เก๋
เห็นภาพโอเคเห็นภาพ โอเคครับเห็นภาพแล้วนะครับ โอเคพี่ๆเห็นภาพแล้ว องค์นี้เป็นพระเก๊นะครับ
เนื้อเหมือนกันเก๋
อ่ะ อันนี้เราให้ดูขอบนะนะครับ
สวัสดีพี่ประสานเล็กด้วยนะคะ
นี่ อันนี้แท้ป่ะครับพี่ เก๋มาแต่ไกลองค์นี้แท้ไหมครับนี่ครับ ดูเนื้อดีๆค่อยๆดูครับค่อยๆพิจารณา ไม่ต้องไปสนใจคำพูดผมอยู่นะพี่ค่อยๆพิจารณานะครับดูตามเซนส์ของเรานะครับตามเซนส์เลย อ่า นี่เราพี่จะเห็นภาพเอง
แท้ แท้
พี่สกลวัฒน์เล่นผมนะพี่สกลวัฒน์เนี่ย
แท้จ้า
อ่ะ
แท้ แล้วพี่แบงค์บอกเก๋ได้ไงเมื่อกี้นี้พี่เขาตอบแท้กันนะ
อ่านี่นะครับ
เออ
แน่นแท้ครับ
อืม
เห็นไหมครับ
อาจารย์อาจารย์แบงค์ลอกแล้ว
ดูนะ ง่ายๆผมอ่ะเป็นคนไม่ยากอยู่แล้ว
แท้ครับ
ให้ดูดูเลย จำที่ผมพูดได้ไหมไม้นะครับที่จุ่มสีกับไม้ที่เขาเก่าแบบธรรมชาติ
ฮ่าฮ่ามัวฟังเพลงดีนะดูเนื้อก้อนแท้ครับ
อ่า จำที่ผมพูดได้ไหมไม้ที่เขาเคลือบสีจุ่มสีทาสี นะครับกับไม้ที่เขาเก่าแบบธรรมชาติอะ เห็นภาพแล้วยัง วันนี้พี่ๆต้องเห็นภาพพวกนี้ให้ได้นะนะครับเพราะเรามาไกลกันแล้ว
เหมือนเนื้อหินอ่อน
นะครับ เรามาไกลกันแล้วเราจะไม่โดนพระเก๊กันแล้วนะครับเก๊ก็จอกจะไม่ได้กินตังเราแล้วนะครับ ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นศาสดานะพี่นะแต่ความรู้สึกของผมอยากให้ทำแบบนี้จริงๆนะครับ มันเป็นการที่ค่อนข้างจะ เปลี่ยนนะครับลุคในการสอน เพราะเราจมปักนะครับ อยู่กับคอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าซื้อถูกขายแพงนะครับซื้อแพงขายถูกนะ ชี้ตำหนิเราเท่นะนะครับ เราจมปักอยู่กับเรื่องพวกนั้นมากเกินไปแล้วก็นานไปแล้วพี่นะครับ ต้องบอกว่าถ้าถามว่าลักษณะนะครับ การดูเก่าให้ได้เนี่ยนะครับให้เรามองธรรมชาติเยอะๆนะ อ่า เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นชัด
ขอบชัดเลยครับสวัสดีพี่สุกิตค่ะ
สวัสดีครับ
สอบกลางภาคช่วงไหนดีกันครับห้องเรา วันนี้คุณแบงค์จะร้องเพลงให้ฟังใช่ไหม
จะร้องเพลงอะไรอะพี่โอ้โห
บอกทุกวันต้องได้แน่นอนครับไม่มากก็ต้องได้เลยแหละ
ครับ อืม ให้จำแต่เรื่องถูกๆพี่อย่าไปคิดว่าการเล่นพระคือการเสี่ยงดวงนะครับ บางคนเสี่ยงดวงนึกว่าตัวเองซื้อสองร้อยจะขายได้สองแสนนะครับ ให้เราหลับตาแล้วเรานึกพึงจิตให้ดีพี่นะครับ ยิ่งโลกสมัยเนี้ยนะครับมันเป็นไปได้ยากนะครับไอ้ตำนานซื้อสองร้อยขายสองแสนเนี่ยผมยังไม่เชื่อเลยว่านะครับ ในทุกวันนี้มันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า พี่คิดว่าคนเราทุกคนจะโง่จริงหรอ ลองคิดว่าเป็นเราดิเรามีพระอยู่ในมือในเช็คราคานะดูเลย นะครับ สองร้อยขายสองแสนเนี่ยมันนะครับมันยากมากเลยนะพี่นะยิ่งมาในยุคที่นะครับเราอยู่ในยุคโลกที่ต้องบอกว่าแค่พิมพ์ Google ก็รู้แล้วอะนะครับแค่อ่าใช้รูปภาพถ่ายนะครับก็ขึ้นแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นอะแท้จริงแล้วอะนะครับตำราทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราดูเป็นจริงหรือเปล่า เออ อันนี้มันคือต้องบอกว่ามันมันมันเป็นเรื่องของความจริงเลยนะนะครับ
เป็นกุศโลบายของคนทำเก๊ขายเก๊ครับ ให้คนมีความหวัง
อ่า บางคนพาเข้าไปดูพระบ้านเฮียคนนู้นคนนี้เป็นครูเก่าเป็นผอเก่าโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้นะอ่าเป็นอ่าเจ้าสัวเป็นเจ้าของโรงงานนะครับนี่มีตู้เซฟเก่าๆใบหนึ่งนะครับทำเหมือนเปิดได้บ้างเปิดไม่ได้บ้างนะครับจำรหัสไม่ได้แกล้งหลงแกล้งลืมไอเราก็เชื่อเขานะครับพอเข้าไปปุ๊บนี่โอ้โห อันนั้นก็แท้อันนี้ก็สวยอันนั้นก็มาจากที่นู่นอันนั้นก็มาจากที่นี่นะครับ ท้ายที่สุดจบที่ราคาโอท็อปครับไม่เกินสองร้อย เฮ้ยพี่ ตั้งสติดีๆนะผมกลัวมากๆทุกวันนี้นะครับคนที่เขาขายเก๋แล้วเขารวยเนี่ยนะครับเพราะว่ารวยจากความโลภของเรา